สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้วันที่ 21แล้วครับ มื้อนี้ผมก็ได้ไปหาเลขจากพ่อเฒ่าจารย์ครับ งวดที่แล้วนะครับ ที่เราให้มา เลขของเพิ่นบ่เข้าครับ งวดก่อนพุ่นเข้า3ตัว642งวดเมื่อกี้ก็เลยบ่เข้า แต่ว่างวดนี้ ผมก็ไปตามเลขของพ่อเรา มาแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาลงเร็วๆนี่แหละครับงวดที่แล้วเราให้มามัน4หาง เลขก็เลยบ่เข้าสงสัยเราให้หลายหางงวดนี้เราให้มาแค่2หางครับ เหมือนเดิม2หาง เดี๋ยวผมก็จะเขียนตัวเลขที่ว่าผมไปเอากับพ่อแล้วมามื้อนี้ ซึ่งเหมือนเดิมครับ ไปบ่พอเราดอก แต่ว่าได้เลขครับกับยาย ยายเราก็ไปตามมาให้เหมือนเดิม <coughs> แต่ว่างวดนี้นะครับงวดนี้ ไอ้ตัวนี้ผมขอบอกก่อนไอ้ส่วนตัวเด้อ ส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวกับเลขของพ่อเฒ่าจารย์เลขของยายเราครับยายเราให้มาของเรามักส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวกับพ่อเราได้งวดนี้ ผู้ใดสิซื้อหรือบ่ซื้อก็แล้วแต่ครับงวดนี้ยายเราบอกตัวเดียวครับ45 45ละ ยายมัก45ผมก็ได้ถามว่าเลขเป็นเลขของเฒ่าพ่อบ่ครับบ่เกี่ยวกับ พ่อเฒ่าจารย์ดอกของยายเองหรอวะ45อันนี้คือผมจะบ่เขียนลงให้ทุกคนเบิ่งได้ว่ามันเป็นเลขหยังเนาะ45แต่ว่ามันเป็นเลขของยายที่ยายละมักตัวเดียวคือ45ตัวเดียวครับ ส่วนเลขของพ่อเฒ่าจารย์ผมก็ได้ครับยายมาเรียบร้อยครับคือ2หาง เลข3ตัว2หาง เดี๋ยวผมก็จะไปเขียนตัวแดงๆใหญ่ๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับว่าเป็นเลขตัวใด เพื่ออาจจะแตก3ตัวอีกก็ได้ครับเหมือนกับ642เดี๋ยวเราลุ้นครับงวดวันที่1มิถุนายน65เลขพ่อเฒ่าจารย์อาจจะแตก3ตัวหรืออาจสิมาทั้งบนทั้งล่างอะไรครับเดี๋ยวรอลุ้น งวดนี้ ผมก็คิดว่า กับบ่แน่ครับอาจจะออกอีกก็ได้แต่อย่าลืมนะครับเด้อเลขยายแล้วบอกอย่าลืมเด้อแล้วว่าตัวเดียว45ซื้อให้ยายแน่ ผมกำลังสิกลับแล้วว่าซื้อให้ยายแน่ผมก็จะไปซื้อไว้อยู่ครับจากใบหนึ่ง45 <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเขียนเลขให้ทุกคนได้เบิ่งครับ พ่อเฒ่าจารย์ครับ งวดที่แล้วของเรานะครับ ถือว่าบ่เข้าแต่งวดก่อนหน้านั้นคือของเราได้642เขาเลข3ตัวเลย เดี๋ยวงวดนี้เราก็ให้เลขมาตามที่ผมบอกครับก็คือ2หาง เลขเราให้มา2หางครับงวดนี้ ตัวแรก เราให้มา2หางเสมอครับงวดที่แล้วแปลกตรงที่ว่าเลขบ่เข้าย้อน มันเป็นเลข4หางบ่ <laughs> ก็เลยเลขบ่เข้า งวดนี้ครับเหมือนเดิมครับเราให้แค่2หางมาคือเก่าครับ ตัวแรกครับ 907 ครับ หางที่ 2 641 ครับ นี่คือ 2 หางของพ่อเฒ่าจารย์ครับ อันนี้ 907 นะครับ อันนี้ 641 สองงวดที่ผ่านมาเวลาผมเขียนเลขของพ่อเล่า ผมสิบ่ได้กลับเลข ผมสิบ่ได้กลับ 90 07 64 41 จังซี่นะ แต่ว่างวดนี้ผมจะเขียนแยกนะครับ ผมจะแยกเลขให้เป็น 2 หาง เพื่อทุกคนสิได้ไปลองพิจารณาครับ อันนี้ผมจะแยกเลขให้ทุกคนได้เบิ่งอีกรอบหนึงครับ จากเลข 3 ตัวกลายเป็นเลข 2 ตัวนะครับ เพื่อหลายๆคนสิอาจเอาไปสื่อเป็นเลข 2 ตัวนะ ว่าให้ผมตัดให้แน่ ผมจะตัดเลข 3 ตัวออกมาเป็น 2 ตัวนะครับ หางแรกก็คือ 90 ครับ หางที่ 2 คือ 07 97 ครับ ตัวนี้ครับ 64 41 ครับ แล้วก็ 61 อันนี้คือสำหรับเลข 2 ตัว ตัดจากเลข 3 ตัวมาเป็นเลข 2 ตัวครับ จะได้อยู่ 5 6 5 6 หาง คือ 90 07 97 64 41 และ 61 ครับ อันนี้คือสำหรับเลขงวดนี้ครับตอนเลข 2 ตัวแล้วผมจะขีดไหนนะ จะได้เห็นชัดๆอีกรอบนึงครับ เอากี่เกียมทักออกกะลิบอนี่ <coughs> แต่ว่าผมจะขอบอกนะครับ งวดที่ว่าของพ่อเฒ่าจารย์เราให้มา 942 ครับ งวดนั้นมันออกเลข 642 ครับตรงๆเลย งวดนี้ผมก็จะกลับเลขให้นำครับ เดี๋ยวออกมาว่า สมมุติว่างวดนี้เนาะสมมุติว่ามันออก 941 เดี๋ยวก็ทุกคนว่า มือนั้นคือบ่เห็นเลข 941 คือเห็นใน 641 มือนี้ผมจะบอกทุกคนว่า ผมจะให้ทุกคนระวังนะครับ ระวังเลขตัวนี้ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนิดหน่อยแล้วกันครับ ระวัง ผมจะกราฟเลข นี่ครับสองหางนี่ครับ ผมจะกราฟเป็นตัวนี้ครับเด้อ 907 ก็จะเป็น 607 กับ 901 ครับ นี่ครับ อีกหางนี่ แล้วก็มีอีกหางนี่ครับ ก็จะเป็น 941 แล้วก็ 947 ครับ นี่ ครับ อันนี้คือระวังครับ ถ้าถามว่าหลายหางบ่ มันอาจจะหลายครับ แต่ที่ว่าผมกลับไว้ให้ทุกคนพิจารณาครับ เพราะว่าที่ผ่านมางวดนั่นครับ ผู้ใดจำได้แน่ มันออก 642 ครับ งวดนี้ลาวให้มา 641 งวดที่ว่ามันออก 642 พ่อลาวให้ 942 ครับ มันออก 642 งวดนี้พ่อลาวให้ 641 ผมก็เลยมากลับให้เป็นนี่ครับ 941 หรือ 947 อันนี้คือผมระวังไว้นะ กันไว้เผื่อมันออก ของงวดวันที่ 16 นะครับ โอ้ บ่แม่น <laughs> งวดวันที่ 1 ผมนี่ยังชินแต่ว่า 16 อยู่เลย 1 มิถุนายนครับ 65 ผมจะขอทวนอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับเลขของพ่อเฒ่าจารย์นะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 เลขของพ่อลาวให้มาสองหาง คือหางแรกคือ 907 กับ 641 ครับ หลายๆ คนเพิ่นบอกว่าให้ผมแยกเป็นเลขสองตัวให้แน่ ผมก็แยกมาให้จากสองหางนะครับ คือได้ 90 07 97 64 41 และ 61 ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือผมกลับเลขสองหางนี่ ให้ทุกคนระวังครับ อาจจะเป็น 607 หรือ 901 หรือ 941 947 ครับ แต่ว่าถ้าหากว่าผู้ใดบ่อยากกลับ มันเป็นเลขหลายตัว ก็เอาแค่นี้ก็พอครับ ถ้าหากว่ามักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ผมก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับ ของงวดใกล้จะฮอดนี่ละ 1 มิถุนายน 65 ก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่ง ก็ลองใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ถ้าหากว่ามักก็จดไว้ครับ ถ้าหากว่าบ่มักก็จดไว้เพื่อเปรียบเทียบกับงวดต่อๆ ไปครับ กับเลขพ่อเฒ่าจารย์ ส่วนมากของลาวเข้าเลขสามตัวเลยครับ แต่ถ้ามาล่างมาบนเนี่ย โดนๆ มาเทื่อ งวดนี้ก็บ่แน่ครับ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้ นี่นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ หมานๆ ครับผม ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ